ระบบเศรษฐกิจของโลกในปัจจุบันระบบเศรษฐกิจคือระบบที่ประเทศต่างๆเลือกใช้ในการจัดการทรัพยากร ทั้งในเรื่องการผลิตการบริโภครวมถึงการกระจายสินค้าและบริการ ซึ่งแต่ละประเทศจะมีรัฐบาล ซึ่งเป็นตัวแทนประชาชนเป็นผู้เลือกและกำหนดระบบเศรษฐกิจของประเทศ ทั้งนี้เพื่อเป็นไปตามนโยบายหรือทิศทางการพัฒนาประเทศในด้านเศรษฐกิจของประเทศนั้น 1. ระบบเศรษฐกิจกับการจัดสรรทรัพยากรในประเทศตามแนวคิดหลักของเศรษฐศาสตร์ที่ว่าทรัพยากรมีจำกัด limited resources เมื่อเทียบกับความต้องการของมนุษย์ที่มีไม่จำกัด limited want กล่าวคือทรัพยากรเป็นสิ่งที่มีอยู่ในโลก และเป็นสิ่งที่มนุษย์ต้องการนำมาใช้เพื่อตอบสนองความต้องการของตนนั้นมีจำนวนจำกัด โดยแต่ละประเทศต่างต้องการที่จะนำทรัพยากรมาตอบสนองความต้องการของตนให้ได้มากที่สุด ดังนั้นรัฐบาลจึงต้องทำหน้าที่ในการจัดสรรทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด ให้กระจายไปยังประชาชนในประเทศอย่างทั่วถึงและเป็นธรรมที่สุดด้วยการเลือกใช้ ระบบเศรษฐกิจมาจัดสรรทรัพยากร และแก้ปัญหาการมีทรัพยากร ไม่เพียงพอต่อความต้องการเศรษฐศาสตร์ ถือกำเนิดขึ้นมาเพื่อค้นหาวิธีการในการจัดสรรหรือบริหารจัดการทรัพยากร Resource Allocation ที่มีจำกัดให้เกิดประโยชน์คุ้มค่า และสนองความต้องการของมนุษย์ให้ได้มากที่สุด ดังนั้นเศรษฐศาสตร์จึงเสนอทางออกของปัญหาความขาดแคลนดังกล่าว ตามแผนภาพดังนี้ ตลาดในระบบเศรษฐกิจตลาด Market ในทางเศรษฐศาสตร์ Delivery Business หมายถึงกิจกรรมในการตกลงซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการรวมถึงปัจจัยการผลิตโดยไม่จำเป็น ต้องมีสถานที่ที่เป็นตลาดและไม่จำเป็นต้องพบกัน โดยตรงระหว่างผู้ซื้อ และผู้ขายตลาดปัจจัยการผลิตคือตลาดที่มีการซื้อขายปัจจัยการผลิตต่างๆ เช่น ตลาดวัตถุดิบตลาดแรงงาน ตลาดตามชนิดของผลผลิตตลาดปัจจัยการผลิตคือตลาดที่มีการซื้อขายปัจจัยการผลิตต่างๆ เช่น ตลาดวัตถุดิบ ตลาดแรงงาน ตลาดสินค้าคือตลาดที่มีการซื้อขายสินค้าและบริการ ที่ผู้ซื้อนำไปใช้อุปโภคบริโภค โดยตรงตลาดการเงินคือตลาดที่มีการซื้อขายสินทรัพย์ทางการเงินแบ่งเป็นตลาดเงินคือตลาดที่ให้กู้ยืมเงิน ระยะสั้นไม่เกิน 1 ปีและตลาดทุนคือ ตลาดที่ให้กู้ยืมเงิน หรือลงทุนระยะยาวเกิน 1 ปีขึ้นไปตลาดกลาง เป็นตลาดที่มีการซื้อขายสินค้าชนิดใดชนิดหนึ่ง โดยเฉพาะหรือหลายชนิด เช่น ตลาดไทย จังหวัดปทุมธานีตลาดค้าส่ง เป็นตลาดที่ซื้อขายสินค้าโดยที่ผู้ซื้อนำไปขายต่อในตลาดค้าปลีกตลาดซื้อ ขายผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ อีคอมเมิร์ซ เป็นตลาดที่ซื้อสินค้าและบริการผ่านทางเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ตลาดค้าปลีกเป็นตลาดที่ซื้อขายสินค้าให้ผู้บริโภคนำไปบริโภคสินค้านั้น โดยตรงเช่น ห้างสรรพสินค้า ตลาดสด ตลาดแข่งขันสมบูรณ์ Perfect Competitive Market คือ ตลาดที่มีการแข่งขันกันอย่างเต็มที่ในระหว่างผู้ซื้อ และผู้ขายราคาสินค้าหรือปริมาณซื้อขายสินค้าจะถูกกำหนดโดยกลไก ตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์ Imperfect Competitive Market คือ ตลาดที่ผู้ซื้อหรือผู้ขายจะมีอิทธิพลในการกำหนดราคาหรือปริมาณซื้อขายสินค้าในตลาดมากน้อยตามความไม่สมบูรณ์ของตลาด การกำหนดราคาในระบบเศรษฐกิจ 1. การเกิดขึ้นของราคา สินค้าและบริการดังที่ได้กล่าวไปแล้วว่าทรัพยากรล้วนมีจำกัดเมื่อเทียบกับความต้องการของมนุษย์ ดังนั้นทรัพยากรจึงมีมูลค่า และมูลค่าดังกล่าวที่ถูกมนุษย์ใช้ประโยชน์จากทรัพยากรนั้นตีค่าออกมาในรูปของราคา การกำหนดราคาในสังคมไทย ประเทศไทยมีการใช้ระบบเศรษฐกิจแบบผสม ทำให้ผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการกำหนดราคานั้นมาจากทั้งเอกชนและรัฐ การกำหนดราคาโดยเอกชน ด้วยการปล่อยให้เป็นไปตามกลไกราคาในระบบเศรษฐกิจที่เน้นบทบาทของภาคเอกชน เป็นสำคัญอย่างระบบทุนนิยม หรือระบบเศรษฐกิจแบบผสมนั้น ย่อมให้ความสำคัญกับกลไกราคา price mechanism เป็นอย่างมาก และถือได้ว่าเป็นหัวใจของการดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจตามแนวคิดของอดัมสมิธ การกำหนดราคาเชิงกลยุทธ์ โดยเอกชนแม้ตามหลักเศรษฐศาสตร์ จะพิจารณาการกำหนดราคาโดยเอกชนไปที่กลไกราคาเป็นหลัก แต่ในทางปฏิบัติแล้วผู้ขายมักมีบทบาทสำคัญในการกำหนดราคาสินค้า โดยมีเป้าหมายเพื่อทำให้ขายสินค้าออกไปให้ได้มากที่สุด บทบาทของรัฐ ในการแทรกแซงราคาและการควบคุมราคาจากการที่ประเทศไทย ใช้ระบบเศรษฐกิจแบบผสมที่ค่อนไปทางทุนนิยมทำให้เอกชนสามารถ มีบทบาทในการกำหนดราคาในตลาดได้มาก แต่หากระดับราคาตลาดหรือราคาดุลยภาพนั้นก่อให้เกิดความเดือดร้อนแก่คนบางกลุ่มรัฐ จะเข้ามาแทรกแซงกลไกราคา เพื่อช่วยเหลือและสร้างความเป็นธรรมให้เกิดขึ้นในระบบเศรษฐกิจได้ผลกระทบที่สำคัญ จากการกำหนดราคาขั้นสูง 4.1 เกิดภาวะอุปสงค์ส่วนเกิน ส่งผลให้สินค้าขาดตลาดในที่สุด ผู้บริโภคก็จะเดือดร้อนจากภาวะที่ขาดแคลนสินค้าในการบริโภครัฐบาล จึงต้องมีมาตรการแก้ปัญหาด้วยการปันส่วนสินค้า 4.2 รัฐบาลอาจต้องใช้มาตรการให้เงินอุดหนุน โดยรัฐจะปล่อยให้ผู้ผลิตขายสินค้าที่ผลิตในราคาที่จะทำให้ขายสินค้าได้ทั้งหมด แต่รัฐจะจ่ายเงินชดเชยให้กับผู้ผลิตที่ขายไปเท่ากับส่วนต่างของราคาที่ขายไปกับราคาที่รัฐประกันไว้ 2. การกำหนดค่าจ้างอัตราค่าจ้างแรงงานในสังคมไทย และกฎหมายที่เกี่ยวข้อง 2 1 ตลาดแรงงาน ตลาดแรงงาน เป็นตลาดปัจจัยการผลิตหนึ่งที่สำคัญมาก เพราะถ้าสังเกต จะพบว่าในการผลิตทุกประเภทจำเป็นต้องใช้แรงงานแต่จะมากน้อยต่างกันไป ดังนั้นแรงงานจึงถือว่าเป็นเฟืองจักรที่สำคัญประการหนึ่งในการขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจให้ดำเนินไปได้ 2. การแทรกแซงกลไกตลาดในตลาดแรงงาน เมื่อระดับค่าจ้างดุลยภาพที่เป็นอยู่นั้นทำให้แรงงานประสบปัญหาเศรษฐกิจ หรือความเป็นอยู่ในชีวิตประจำวัน เพื่อให้เกิดความช่วยเหลือและแสดงออกถึงความเป็นธรรมในสังคมทำให้เกิดการแทรกแซงกลไกตลาดในตลาดแรงงาน 2. การกำหนดค่าจ้างในสังคมไทยค่าจ้างคือ เงินที่นายจ้างและลูกจ้างตกลงกัน โดยจ่ายเป็นค่าตอบแทน ในการทำงานตามสัญญาจ้างสำหรับระยะเวลาทำงานปกติเป็นรายชั่วโมงรายวันรายสัปดาห์รายเดือน หรือระยะเวลาอื่น หรือจ่ายให้โดยคำนวณตามผลงานที่ลูกจ้างทำได้ในเวลาทำงานปกติของวันทำงานสมาชิก นายศิรวิทย์อินศักษาเลขที่ 8 นายอติชาติแย้มตะเลขที่ 28 นายณัฐพัฒน์แสงกระจ่างเลขที่ 27 นายกรวิทย์น้อยมหาพรหมเลขที่ 13